เสี่ยงทั้งแบบ อริด้วยใช่ไหมที่เดินไปไหนก็ไม่สะดวกเสี่ยงทั้งโดนตำรวจจับด้วยถ้ามีอาวุธ
อืม เออ
<laughs> ถ้ามีอย่างมีดก็โดนเบาๆปรับ100แต่ถ้ามีปืนเมื่อไหร่คือมันเป็นเรื่องไงเป็นคดีอะไรเงี้ย
เออ เป็นคดี
อือฮึ
นะน้องๆก็อย่าไปทำตามนะอันนี้คือเรื่องสมัยตอนนั้นนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
วันนี้ตกผลึกก็เลยมาบอก
ใช่
ใช่
เอาละ พอพี่เอ็กซ์เข้าชื่อละ
ครับ
พี่หนึ่งเนี่ยเขาเรียนอินอยู่แล้ว
เขาเรียนอยู่แล้วเขาเรียน
อ้าว
ล่วงหน้าเราแล้ว
แล้วสมัยเรียนเนี่ย มาเจอกันครั้งแรกเมื่อไหร่ฮะตอนที่พี่เป็นชื่อแล้ว
มันเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วแต่ที่มาหนักคือเขามาดักรอเรา
อืม
หึ
ป้ายรถ วันสถาปนาเขา
เอาขอซะหน่อยขอซะหน่อยเรื่องนี้พี่หนึ่งมาดักรอเลย
ใช่ก็คือปกติจะเจอกันบ้างปะปายอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือตีกันบ้างปะปายแต่วันนั้นอ่ะเป็นวันก่อนสถาปนาเขา
อืม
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 14กุมภา
อ๋อ
แต่เขามาดักเราวันที่13
โอ้โห
เพื่อเราชะล่าใจเราไม่ได้เตรียมของเยอะอะไรเงี้ยแล้ว14เราต้องเตรียมของเยอะอยู่แล้วเพื่อรู้ว่าเขาจะมาดักเราอะไรเงี้ย
อืม อืม